เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ เจอกันที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ได้เอารถที่ FC แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ request กันเข้ามาว่ามี Toyota Veloz ไหมนะคะ เมื่อไหร่จะมี Veloz เข้ามา วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟถึงหน้าจอนะคะ ในช่องนี้แล้วนะคะ กดติดตามให้น้องจ้าจ๋าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันนะคะ ได้ดูไม่ซ้ำหน้าแน่นอน คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Veloz เครื่อง 1.5 รุ่น Smart CVT นะซึ่งป้ายแดงนะคะอีก 5,800,000 เนาะแล้วคันนี้นะคะ ราคานะคะ คุณภาพปีและไมล์ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คันนี้มาในปี 2023 นะคะ วารันตีศูนย์เหลืออยู่ 2 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะไมล์ 13,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์มาตรฐานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้ออัลลอยปัดเงาสี two-tone นะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ นี่เรามาดูล้อกันก่อน ล้ออัลลอย two-tone นะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ แล้วก็สกรู 5 รู แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะได้ในส่วนของดิสนะคะ4ล้อหรือยังเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ดิส4ล้อแล้วเรียบร้อย ดอกยางติดมากับตัวรถนะคะ สภาพเดิมๆนะ ตรงนี้ความสวยความเดิม แล้วเรามาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้านะคะ ได้ multi reflector แบบ LED นะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector แบบ LED นะคะ มีไฟ daytime running แล้วเรียบร้อย พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าสี piano black ลายรังผึ้งนะคะ ทะเบียน 4 ขอไข่ต่อเต่า 7141 กรุงเทพมหานคร ได้ไปพร้อมกับตัวรถค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีออกเทาๆนะคะ ออกเป็นสีเทาๆหม่นๆนะคะ ก็ได้ตัวรถสวยๆนะคะ น้องป้ายแดงจริงคันนี้นะคะ สภาพโครงสร้างเนี่ยตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย ดูจากเหลี่ยมสันแล้วก็ตัวเคปรถนะคะ เดิมๆสวยค่ะนะคะ กระจังหน้าสีดำเงาเนาะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะอ่ะเรียบร้อยนะคะ รายละเอียดเนี่ยนะคะ detail น้องก็จะไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะนะคะ เพราะว่ารถมันเหมือนป้ายแดงเลยค่ะท่านผู้ชม สภาพเหมือนป้ายแดงเลย rate ผ่อนก็ผ่อนถูกนะคะนำมาดูในส่วนของกระจกนะคะ กระจกเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวมองข้างแบบ LED นะคะ พับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มาพร้อมนะคะ ที่เปิดประตูนะคะ แบบอัตโนมัติหรือแบบบลูทูธนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมแน่นอน น้องอาจารย์จะไล่ดูในรายละเอียดรอบคันด้านนอกก่อนนะคะ ก่อนที่จะพาเข้าไปดูด้านในอุ้ยแต่ว่ารุ่นนี้นะคะ มี rack หลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ FC มี rack หลังคามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่บาร์ข้างบนนะคะ ไว้ขนของบรรทุกของนะคะ เวลาเดินทางไกลนะ ได้เลย ใครชอบทรงนี้สีนี้นะคะ รีบโทรเข้ามาจองนะคะ ก่อนที่จะไม่ทันนะคะ ถ้าไม่ทันนะคะ บอกเลยว่าเสียดายมากนะคะรถหายราคาประหยัดไปตั้ง 200,000 กว่าบาทนะคะ ราคาประหยัดไปตั้ง 200,000 กว่าบาทนะนี่นะคะ แล้วก็ได้รถคุณภาพป้ายแดงนะคะ FC ไมล์ 15,000เท่านั้นนะคะ ไฟถอยกล้องถอยมีให้แล้วพร้อมเซ็นเซอร์นะคะกันชนเดิมท้ายนะคะสภาพแท้สภาพเดิม นะคะดูรายละเอียดกับจ๊ะจ๋าไปพร้อมๆกันนะคะ ที่ปัดน้ำฝนมาให้แล้วนะคะมาพร้อมกระจกไล่ฝ้านะคะสปอยเลอร์สวยๆ นะคะแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยระบบฝาท้ายยังเป็นระบบ manual เลยนะคะยังไม่ใช่เป็นระบบไฟฟ้าแต่ว่ากว้างมากๆนะคะ FC กว้างมากเลยเหมาะกับคนที่อยากได้รถ7ที่นั่งแล้วผ่อนแค่ไม่เกิน 12,000 บาทนะน้องจ๋าแนะนำเลยเป็นคันนี้ได้รถสภาพน้องป้ายแดงดอกเบี้ยหนูชวนป้ายแดงได้ด้วยนะอ่ะด้านข้างก่อนที่ไปดูด้านข้างนะคะดูรายละเอียดก่อนนะคะตัวน็อตนะคะสภาพเดิมนะคะ น็อตเดิมๆเลยนะคะตรงนี้นะไม่มีรอยถอดนะคะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะรถใช้ปีเดียวนะคะไมล์ 15,000 กิโลถือว่าใช้น้อยนะคะอ่ะนี่ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแล้วรถคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้สปานะคะแค่เช็ดเฉยๆน้องจ๊ะจ๋ายังไม่ได้สปานะรถเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะคะอุ้ยนะคะเบาะนี่พับแล้วนะ เบาะนี่พับแล้วนะคะ อึบหนูเดี๋ยวต้องใช้สองมือดึงนะคะมันเบียดเบาะข้างหน้านิดนึงแต่พับเก็บได้นะคะสภาพสวยนะคะรถเดิมเอาไปใช้งานได้เลยนะคะใครตามหาเวลอสอยู่รีบๆเลยอุ้ยมีที่เก็บของให้ด้วยนะคะ มีที่เก็บของนะคะวางถังขยะได้เลยนะถังขยะเล็กๆนะ มีไฟส่องให้ด้วยอ่ะเอาเป็นว่าคันนี้สวยนะคะสวยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกัน ไปดูภายในห้องโดยสารอ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้ให้ดูไฟท้ายไฟท้ายนะคะเป็นแบบ light guiding นะคะสวยมากเลยไฟท้ายนะคะวิ่งตอนกลางคืนนะสว่างจ้าเลยนะคะยาวมาถึงนี้เลยนะคะไฟท้ายสวยมากนะคะเป็นรุ่นใหม่สำหรับจ้าจ๋ามากๆเลยนะคะกับรถมือสองที่คุณภาพป้ายแดงที่เข้ามาให้น้องจ๋าได้เห็นทุกวันแล้วก็ได้รีวิวนะคะแต่เพิ่งเข้ามาจริงๆค่ะวันนี้นะล้อแม็กสี่ล้อไม่มีรอยเบียดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในตัวภายในนะคะ โห ช่องแอร์ระบบแอร์อุ้ยไฟนะคะให้ไฟเป็นสีขาวนะไม่ได้ให้เป็นไฟส้มแล้วก็เบาะตรงกลางเนี่ยนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังกว้างนะคะกว้างภายในถือว่ากว้างแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยคันนี้นะคะรายละเอียดตัวรถน่าสนใจนะคะรีบเข้ามาดูนะคะรถนะคะอยู่ที่เพชรยนต์นะรีบเข้ามาดูกับน้องอาจ๋าเลยนะ นี่เบาะก็พับเก็บได้อีกนะ เข้ามาหาน้องอาจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ FC นะ เนี่ยเวลาขึ้นก็ใช้ง่ายๆเลยคล้ายๆ Fortuner เลยนะคะเบาะพับนะขึ้นไปนะคะแล้วก็ดันนี่ขึ้น โอเค นี่นะคะ สะดวกสบายนะคะแต่ขนของได้เยอะอยู่นะพูดถึงถ้าเบาะลงนะ ใช้งานง่ายค่ะนะคะไฟส้ม แล้วก็ระบบแอร์ก็ปรับอยู่ด้านนี้เลยนะคะช่องแอร์ใหญ่นะระบายความเย็นไปถึงแบบว่า นี่เลยด้านหลังเลยนะคะ กระจายความเย็นไม่ใช่ระบาย กระจายความเย็นนะอ่ะอันนี้คือตรงกลางแล้วก็แผงประตูนะคะ ลักษณะก็จะเป็นนะคะ ขึ้นเป็นหนังนะคะ หุ้มด้วยหนังเดินด้วยตะเข็บสีดำนะ ตัวรถสวยค่ะใหม่ เพราะว่ามันไม่วิ่งน้อยนะคะ รีบเลยนะคะ รีบรีบเลยนะคะโอ้ยกระจกข้างนะคะ มี blind spot monitor เรียบร้อยแล้วนะคะ มี blind spot แล้วเรียบร้อยภายในมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะคะ ทั้งแผงประตูจะเป็นไฟแสงสีฟ้านะ เห็นไหมไฟ ambient light มีให้แล้วนะคะ นี่รายละเอียดก็เก็บเนี่ยวางขวดน้ำนะคะ ได้สะดวกสบายนะ ตัวน็อตไม่มีขยับอยู่แล้วนะคะ ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะอุ้ยกว้างมากนะคะ FC แล้วก็เนี่ยไฟเนี่ยดูสว่างมากๆเลยเป็นไฟสีขาวนะ แล้วก็ตรงหน้าจอนะคะ มองกล้องถอยหลังนะคะ Air Auto เป็นแบบโหมดแยกอิสระซ้ายขวา แล้วก็ปุ่ม push start ของเขาจะมาอยู่จุดนี้นะคะ FC เนาะแล้วก็จะมีตรงที่เตือนเวลาเราไม่คาดเข็มขัดนะ อาจจะถามว่า Airbag รุ่นนี้เนี่ยได้กี่ใบ Airbag รุ่นนี้ได้ถึง 7 ใบเลยนะคะ ได้ถึง 7 ใบเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยมี ABS นะคะ มีระบบกระจายแรงเบรกแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่พวงมาลัย multifunction นะคะคำสั่งได้ด้วยเสียงนะคะ เชื่อมต่อโหมดบลูทูธนะคะ ได้หมดแล้วนะคะสำหรับตัวคันนี้นะคะอ่ะเรามาดูตรงคอนโซลเกียร์กันต่อนะคะ ตรงคอนโซลเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ CVT นะคะ FC นะก็ใส่กล้องถอยนะคะ มีถุงหุ้มเกียร์นะ มีเบรกโฮแล้วเรียบร้อย มีเบรกมือนะคะ และสิ่งที่พิเศษที่จ๋าชอบคือเขามี wireless charge มาให้นะคะ รุ่นนี้มี wireless charge มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชาร์จอัตโนมัตินะคะ ก็ชาร์จโทรศัพท์ แต่ก่อนจะชาร์จแนะนำให้ถอดเคสออกก่อนนะคะ เออ เดี๋ยวโทรศัพท์ใส่เคสอยู่ทำไมเอาไปวางมันไม่ชาร์จนะ ต้องถอดเคสก่อนเนาะค่อยชาร์จ โอเค แล้วก็ในส่วนนะคะตรงที่เก็บของสัมภาระหรือว่าเก๊ะด้านหน้านะคะ ตรงนี้เขาจะให้ในส่วนของที่วางแก้วมาให้นะ ปรับได้2ระดับ เออ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Veloz นะคะ อันนี้คู่มือน่าจะไม่ได้ติดรถมานะ ไม่มีคู่มือนะ นี่เขาเข้าศูนย์ตลอดนะ นี่นะคะ รถบ้านนะคะ FC เอกสารยังไม่แกะเลยโอ้สุดยอดนะเอ้ยมาดูรถตัวจริงกับจ้าจ๋าได้ก่อนเลยนะคะ รถวิ่งอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละเนาะคะ แถวเขตทวีวัฒนานะคะ กรุงเทพมหานครนะ FC นะอ่ะจะดูตรงไหนกันเพิ่มเติมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูที่บังแดดกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่บังแดดว่าให้กระจกมามีให้กระจกมาให้ไฟส่องแต่งหน้ามาด้วยนะคะ ให้กระจกมานะแต่ว่าเอ้ยแต่ทำไมตรงนี้ไม่มีที่บังแดดเออไม่มีที่ใส่แว่นตา รุ่นนี้ไม่มีแต่กระจกเนี่ยให้แค่ฝั่งคนให้คนข้างคนขับนะ แต่ชอบตรงที่เป็นไฟ ambient light นะคะ ลายเขาจะสวยแบบนี้เลย นะคะอ่ะใครชอบคอมเมนต์มาคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะอ้อมไปดูในส่วนของฝั่งด้าน คนขับนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยมากนะคะท่านผู้ชม มาหาน้องกระจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาเอาตัวรถสวยๆนะคะ วารันตีศูนย์เหลือหรือ 100,000 กิโลเมตรนะคะ คุ้มค่าแล้วก็เป็นคันแรกแล้วก็คันเดียวที่เพิ่งเข้ามาณตอนนี้นะคะ สวยมากสวยจริงๆ สวยจริงๆ รอแค่สปานะ รถคันนี้ล้างตั้งขายเลยไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บงานสีไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะคะ ล้างตั้งขายเลยนะแผงประตูฝั่งนี้นะคะ มาดูว่าโหมดนะคะออปชันเนี่ยเขาให้อะไรบ้างนะคะ เนี่ยที่นี่เปิดแขนมาเหมาะเนาะมันเป็นรถออกแบบมาเหมาะที่แบบว่ามีเด็กเล็กนะคะ แล้วก็มีผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เวลาขึ้นลงมันจะขึ้นลงสะดวกนะ เนี่ยออกแบบมาตอบโจทย์ นะคะ หมายถึงว่ามันไม่ได้สูงมากมันขึ้นลงสะดวกตอบโจทย์มากๆนะคะ กับคนที่ เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วแบบอาจจะเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุเยอะแล้วปีนลงง่ายสะดวกสบายนะ รุ่นนี้ก็เหมาะนะคะ เหมาะนะคะ น้องก็จ๋าแนะนำนะ มาดูกระจกนะคะ กระจกเนี่ยเป็นออโต้นะคะกระจกออโต้นะคะอัตโนมัติ 1 บานนะคะ อีก 3 บานก็เป็นออโต้นะคะ นี่มีที่พับกระจกปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้าเรียบร้อย นะคะ ที่วางแก้วน้ำมันจะไม่ได้ให้พับเหมือนตรงนั้นเนาะมันจะออกแบบมาตรงนี้เลย วางแก้วกาแฟนะคะ วางขวดน้ำ ก็สวยนะคะ พวงมาลัยก็ให้มัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยเนี่ยยังดูใหม่ เปิดเข้ามาเนี่ยน้องก็จ๋าว่ากลิ่นยังหอมอยู่เลยนะคะ เพิ่มความหรูหราที่แบบว่าให้ไฟ ambient light มาสุดยอด แต่ตรงนี้ออกแบบหรูมากมากจริงๆที่เจ๊จ๋าชอบ ที่พักเขาะแขน นะ แล้วก็มีที่ชาร์จคอยจุดบุหรี่จุดคอยจุดระเบิดตรงนี้ โอเค นะ ถ้าใครอยากดูฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเติมก็ เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาสัมผัสมาทดลองขับได้เลยนะ เครื่อง 1.5 เบนซินนะคะ เบนซินล้วนแล้วก็ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะ เบนซินล้วนรองรับ น้ำมันเชื้อเพลิงได้สูงสุดถึง E20 แล้วนะคะ รุ่นนี้นะ ขนาดอยู่ที่ 100 กี่แรงม้าเมื่อกี้จำไม่ได้นะ ขนาดเนี่ยรถเพิ่งเข้าวันนี้เลยจริงๆนะคะเจ้าจ๋ารายละเอียดก็อาจจะไม่แม่นนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวน้องจ๋าชี้แจงให้อีกทีหนึ่งนะคะ ขอเพียงให้โทรมา เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ แล้วก็มาถึงในส่วนของตัวสภาพเครื่องยนต์ไมล์ 15,000 กิโลเมตรนะคะ ดูจาก QR code เลยนะคะ เครื่องยนต์นะคะเบนซินรหัสเครื่องนะคะ 2NRVE Duo นะคะ VVTi นะคะแบบ 4 สูบขนาด 1.5 ลิตรนะคะหรือ 1,500 ซีซีนั่นเองนะคะ106 แรงม้านะคะ 106 แรงม้านะคะ แต่เครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆมากเลยนะคะ เครื่องยนต์เนี่ยสภาพเดิมๆมากเลยนะคะ ตรงนี้รายละเอียดเดิมมากๆเลย สวยเดิมนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนะคะมันเครื่อง 1.5 เนาะแต่มันได้ตัวรถบอดี้ใหญ่นะคะ แต่ฝาครอบเครื่องรุ่นนี้ไม่มีนะคะ ก็คือออกจากป้ายแดงโรงงานมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวเครื่องเนี่ยสังเกตว่าจะไม่มีรอยซึมหรือว่ารอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ อันนี้คือความเดิมให้เห็นก่อน แต่ว่าถ้าเราสปาเสร็จนะคะ เครื่องยนต์จะดูสวยดูสดกว่านี้เนาะ แต่ว่าวันนี้รถมันเพิ่งเข้ามาจริงน้องจ๋าหยิบมารีวิวก่อนเผื่อ FC น้องจ๋าตาไวใจถึง แล้วก็กำลังจะ หารุ่นนี้พอดีนะคะ แล้วน้องจ๋าได้นำมา นำเสนอแล้วก็ได้นำมา present วันนี้ให้นะคะ กับตัวรถที่ได้คุณภาพนะคะ ป้ายแดงแล้วก็ warranty ศูนย์เหลือๆนะคะ ขนาดนี้หนูว่าคุ้มนะคะ นี่เลขตัวถังนะคะนะเลขตัวถังหรือว่า เขาเรียกว่าเลขแคสซีมันไม่ได้อยู่แคสซีเนาะเขาเรียกเลขตัวถังแล้วก็แผ่นเพจอยู่ใกล้กันเลยนะคะตรวจสอบได้นะคะชัดเจนนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมจริงๆ ถ้าสนใจนะคะต้องการนะคะใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่แถวภาคใต้ภาคเหนือนะคะ อยากได้รถที่น้องกระจ๋าเพชรยนต์คันนี้ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ สามารถจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ได้นะคะ FC นะคะหรือมีบริการส่งรถสไลด์ให้แต่ว่า ต้องเช็คระยะก่อนนะคะ FC ว่าน้องกระจ๋าฟรีได้กี่กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้ต้องเอารายละเอียดมาคุยกันอีกทีนึงขอย้ำนะคะคันนี้นะคะเป็น Toyota Veloz นะคะ 1.5 นะคะ ตัวSmart CVT เนาะก็ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 800,000 บาทนะคะ ตอนนี้ก็เหลือเพียง 639,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาท น้องจ๊ะจ๋าขอคนรายได้ 25,000 บาท เช่าซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำออกได้ทุกอาชีพขอเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน ตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้ได้ ขอเพียงไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริง ๆ จะเป็นค้าขายเกษตรกร รัฐวิสาหกิจข้าราชการ หรือว่าพนักงานบริษัทนะคะ เจ้าของกิจการหรือว่าค้าขายเนี่ยบอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะคะ เป็นอาชีพที่รายได้ค่อนข้างดีนะคะ จะมาผ่อนรถ 12,000 บาทเนี่ยบอกเลยว่าได้สบายๆเลยนะคะ แล้วได้รถ 7 ที่นั่งแนว MPV ไปใช้งานยังไงก็คุ้มค่าเชื่อน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเปิดทำการทุกวันรอ support รอให้บริการรอให้นะคะคำปรึกษากับ FC ทุกๆท่านอยู่ที่นี่นะคะ เบอร์ 0634235361 เบอร์น้องกระจ๋าเบอร์นี้นะคะ สามารถ add ไลน์แล้วก็โทรมาปรึกษารายละเอียดตัวรถเรื่องการจัดไฟแนนซ์ได้เลย แต่แนะนำกริ้งกลางดีกว่าเนาะถ้า add ไลน์อาจจะช้านิดนึงบางทีเน็ตช้าเน็ตล่มนะคะ มันไม่แจ้งเตือนน้องกระจ๋าก็จะเห็นช้านิดนึง นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ้าจ๋าด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า และจะมีรถคันไหนรุ่นไหนอะไรบ้าง จะได้เห็นทันใจนะคะ สวัสดีค่ะ